สวัสดีครับผม AiBoxzTV วันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมทดสอบสมองดูนะครับมาดูซิว่าผมจะมีความฉลาดสักแค่ไหน <laughs> รู้สึกว่าไม่น่าจะมีแฮะ ช่างมันเถอะไปลุยเลย เอาละมันบอกว่า เอ้ามันไม่มีภาษาไทยเหรอวะ กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อ๋อนี่ไงมีเลือกภาษาอยู่ โอเค อะไรใหญ่ที่สุด อะไรใหญ่ที่สุดเหรอ อันนี้ดิ ฮะ มันง่ายขนาดนี้เลย จะทำให้ดอกไม้บานได้ยังไงนะ ก็เอาเมฆออก จะมีดวงอาทิตย์ และดอกไม้ก็จะบาน เอ้า มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นี่หว่า จงเอาช้างเข้าไปในตู้เย็น แค่เนี้ยเฮ้ยมันง่ายเกินไปปะวะ สิ่งใดที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด สิ่งใดอยู่ใกล้เรามากที่สุด ไม่ใช่หรอ อะไรอยู่ใกล้เรามากที่สุดวะ ก้อนเมฆ อันนี้เหรอ อ๋อ เราอันนี้ไง มันกวนตีนแบบนี้ โอเคได้ได้ได้ เรามีพิซซ่ากี่ชิ้นกันนะ ก็ห้าชิ้นนี่ แบบนี้เขานับเป็นชิ้นใช่ไหม ไม่นับเป็นถาดเนาะ ห้าชิ้นดิ เอ้า ไม่ใช่หรอ ทำไมจะไม่ใช่วะ ศูนย์ชิ้น อืม พิซซ่ากี่ชิ้นนะ อ่า เริ่มยากแล้ว เรามีพิซซ่ากี่ชิ้นกันนะ มันก็มีห้าชิ้นเนี่ย ทำไมมันไม่ได้อะเอาแล้วว่ะ เริ่ม เริ่มยากแล้วว่ะ อ้าว มันขยับได้ โอ้ มันขยับได้ โอ้ Jesus กวนมากๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ชิ้น โอ้ อย่างกวนอ่ะ ประสบการณ์คือเราต้องขยับ เอ้า ฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่ได้ที่สอง อะไรคือวิ่งนำคนเพิ่งได้ที่สองวะ ตอนนี้ฉันได้ที่เท่าไหร่ ฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่ได้ที่สอง เราก็อยู่ที่สองดิ อ้าว ผมยังอ่านไม่เข้าใจเลยเมื่อกี้ คืออะไรวะ อ่ะเราโฆษณาอีกแล้ว เวลเจ็ดเลื่อนไปทางซ้ายเพื่อปลดล็อก ทางซ้ายเพื่อปลดล็อก เลื่อนอะไรไปทางซ้ายล่ะ อันนี้มัน มัน มันไม่ปลดให้อ่ะ เอ้า อ๋อ ไอ้เหี้ยเออ <laughs> เลื่อนไปทางซ้ายแล้วกูจะเลื่อนไปทางขวาทำไม โอ้ อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้ว ให้อาหารเจ้าเหมียวเร็ว มันหิวแล้ว เอา เอานี่ออกดิ เอาแมวไปได้ปะ แมวมันกระโดดได้นี่ อ้าว กูจะให้ยังไงล่ะ ฮะ เอ้า กดมั่วได้เฉย โอ้ย โฆษณาอีกละ ลูกบอลสีเขียวอยู่ที่ไหน ต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เน่า ผ่านแบบงงๆ แสดงว่าผมฉลาดนี่ โอ้โห เล่นจบด่านหนึ่งมีโฆษณาอันนึง เหี้ยใครไม่อยากจะไปเล่นวะ ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย เกมปัญญาอ่อน ลบทิ้งเลย นี่มีโฆษณานะ กูไม่เล่นไอ้สัตว์ เล่นเกมนี้ดูดีกว่า Burger Peace อ่านถูกหรือเปล่า ดูตัวอย่างเกมแล้วมันก็ดูน่าเล่นดีเนาะ เออ ไหนลองดูสิ เอาละมันสอนเราเล่นใช่ไหม มีแนวนอนให้ไหมเนี่ย ทำไมต้องเป็นแนวตั้งด้วยวะ โอเค ลงทุน เปิดร้านเบอร์เกอร์เรียบร้อย มาตรงนี้ได้อะไร เรามีเงินอยู่ร้อยห้าสิบนี่หว่า แสดงว่าเรามีต้นทุนอยู่ นี่น่าจะเป็นเตาอะไรสักอย่าง เตาเบอร์เกอร์นั่นแหละ นี่คืออะไร อันนี้คือเคาน์เตอร์ ได้เคาน์เตอร์มา เอาเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น แล้วเราก็เอาเบอร์เกอร์ให้เขา แล้วมันมีเดินเร็วๆไหมเนี่ย เอาเบอร์เกอร์ให้เขา ต้องมาตรงนี้เหรอ โอเค โอ้โห เล่นมั่วนะเนี่ย เบอร์เกอร์ไป เชิบ คิดเงิน คิดเงิน อ้าว มันจะเอาสองอัน โอ้โห เรื่องมากว่ะ อ่ะ สองอัน จัดไป no seats คืออะไรอ่ะ ไม่รู้แฮะ อุ๊ย ลูกค้าเยอะจัง อะไรคือ no seat วะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ เก็บจาน โอเค โอ้โห เกม คนเล่นต้องว่างขนาดไหนวะโอเคพอเรามีเงินแล้วเราก็มาลงทุนต่อ เกมปัญญาอ่อน ลบทิ้งเลย <laughs> ต้องมีคนว่างขนาดไหนวะถึงจะเล่นเนี่ย นี่เกมนี้น่าเล่นว่ะ เอาละลองดูซิมันจะเป็นยังไง โห มีแต่เบอร์เกอร์นั้นเลย เอาเบอร์เกอร์น้อยๆแล้วกัน โห อ้วนตึ๊บตับ เบอร์เกอร์เยอะๆอ่ะ เอาให้หมดเลย <laughs> ตูด ไม่เอา จะกินแต่เบอร์เกอร์ ตูดใหญ่ ไปเลย มึง โอ้โห เกมนี้มันต้องกินให้ตูดใหญ่เหรอเนี่ย <laughs> เชี่ยอะไรวะ นึกว่าจะส่งเสริมให้ออกกำลังกาย ไม่ใช่เหรอ นี่คืออะไรอะเอา เอาอะไรก็ได้อะนี่อะอย่างละหนึ่งไป ลองกินผักดูดิ ลองกินผักดู เอาจะเอาอันนั้นอะเอานี้ เอานี้ กินผักไป กินผัก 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 เราจะลองกินแต่ผักครับ หุ่นดี หุ่นดีมันจะเป็นยังไง ดูที่เราจะผักไปไหม ชึบ <laughs> ไม่ไป โอ้โห ดูท่ามันปิดไว้ เราจะต้องกินให้ตูดใหญ่ๆ ทำไมต้องกินให้ตูดใหญ่ๆด้วยวะ เอ้า โอ้โห ชนกำแพงไม่ผ่าน เชียละ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เอาใหม่ใหม่ เอาไม่ยัง ยัง ยังไม่ผ่าน มาทางนี้ก่อน สวย นี่คืออะไร ชนได้ปะ เฮ้ย ชน ต้องกินให้ก้นใหญ่ๆ เออ เอา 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 มัน มัน มันลดด้วยเว้ย วิ่งชนกำแพงแล้วผอมขึ้นงี้เหรอ โอ้โห มีท่า twerk ด้วย คูณไปเลยเกือบดีสุดละ โห มีการสู้กันโดยตูดชนกันด้วย เชี่ยอะไรวะเนี่ย ปัง <laughs> วิกหลุดเลย <laughs> โฆษณาอีกแล้ว ลบเลย ไปแล้วครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสวัสดีนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ มาแล้วไอ้น้อง คอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ ที่ร้านคอมนะครับ มีให้เลือกทุกสเปคราคาดี แถมยังมีบริการแบบผ่อน ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะ และที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้
ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย